สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่เบส
ครับ
มาจอดถึงแล้วครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านโดด
อีหลาน ครับผม
นะครับน้ำปนกันมากับพ่อโจ อุ๋งอิ๋ง
พี่ด่ามาไหมครับ
เพิ่มพลังก่อนมาแล้วครับ
ของน้ำบ่
เข้าห้องน้ำ โดบยังไงกัน <laughs> ช่วงนี้พักผ่อนเต็มที่ขี้เต็มตัวเลยช่วงนี้ ไปเอง
ไลฟ์สดได้บ่
ได้อยู่ครับ
แสดงว่าสัญญาณได้อยู่เป็นบ่
ได้บ่ครับพี่น้องได้บ่ครับ
แสดงว่าสัญญาณได้อยู่
ได้
เอาเป็นตอนที่ดิเบ้ แม่นบ่
เอามันก็มีเบอร์รี่นำ
พ่อเอกไปกิน
แบบของน้ำแป๊บ
น้องไปของน้ำ แปะหนึ่ง
คนที่เสียด้วยเนี่ยที่
<laughs> คนมีกระแส
ก็นี่ก็ซื้อ
คนมีกระแสกำลังดัง
เอาลุงออกมาด้วยเนี่ย ลุงมาโดนแล้วดิ
ว่า
เออ
มันคืองานพี่เกีย
แม่นอยู่เกี่ยวกับเกี่ยง
น้ำเกี้ยง
ครับ
ลุงปิยะก็มานะครับวันนี้ พอดีเราย่างใส่ แล้วเราใส่มาย่าง
ลุงอยาก
ล้างดี
โอ้ยสารตกใจนะ แต่ว่าเพิ่งเป็นคุณเป็นบันไดลงไปได้เยอะ
โอ้
เดี๋ยวไปนี่
โอ้ลุงปิยะว่ามีทางขึ้นไปนี่สักเป็นบันไดสัก
โอ้เดี๋ยวนี้
แม่น เอ๊ะน้องมาแล้ว
ว้าว ไปถ่ายน้ำเนี้ย
บักหลามาน้ำใดเช้าหรอบ่
โอ้ ใส่เสื้อ
เจ้าเช้าหรอบ่
บอกว่าท่านเอา ว้าว
พ่อเอก
เป็นบุญหลายครับพี่น้อง
เป็นบุญหลาย
เดี๋ยวขออย่าถ่ายรูปไว้เด้อมื้อนี้
เราเสียบคนนี้ก็เสีย เนาะถือตรงนี้นั่นนี่ นี่วัตถุดิบเนี่ย
เอกก็ตรงอยู่นั่นแล้วทางมันเอาเนี่ยมันใส่ ย่ามาห่มกัน
เดี๋ยวของ
เอายาไปกินอยู่บ่
ได้เอได้บ่ครับพี่น้องได้อยู่ได้เนาะ
อีกแค่โมงแล้ว
เทือแล้ว สามแล้วสามแล้วบ่ต้อง
สามแล้วก็บ่ต้องเอาลูก <laughs>
สามแท่บ่
กินเที่ยสุดท้ายบางคำ
สามแท่บ่เย่
ถือว่าเที่ยที่สาม ยังไม่รู้
<laughs>
ยาเม็ดใหญ่กินแล้ว ยาเม็ดใหญ่กินแล้วแต่ว่าละลายกินค่ะ เอามากินก่อน เอาละลายกินก่อน
ชัดเห็นเสือพี่หมอนอ๋อมืดอยู่ครับยังไม่เห็น
อย่าทายรถหลาเด้อหลาอยากอายรถ
โอ้บ่ฮกบ่ฮกดอกลูกเรียบร้อยอยู่
เขินแหม่คนเขินแหม่
พี่น้องบอกว่าชัดเห็นสิ
ใช่คอมเมนต์
พี่หมอนยืนบังมิดแล้วลูกบ่เห็น
เห็นได้ไงมันมืดขนาดนี้
<laughs> ไม่เห็น
เรื่องยังบ่จ้ะ
ใช่คอมเมนต์แหละ
บอล
มันมืดปานนี้ก็เห็นอยู่บ่ครับ มืดปานนี้ก็สิเห็นอยู่เนาะ โอเคครับ
มืดได้จังไดมันเปิดไฟอยู่
ว่าหมายถึงเมื่อกี้ไหม
เอาอลิสอยู่นี่ตัวไหนมันบ่อยู่บ่
โอยูจ้าอลิสยูมิก
บ่ วนยืนอยู่ทางเวทีพุ่น
เตี้ย มีหยังอีกบ่
แค่อันเดียวครบแล้วครบแล้ว เงาะยางมาทางไหน
ยางมาข้างสังกะสีกันนั่นน่ะทางใหญ่ดีอยู่
เออพี่ก็เดินมาข้าง
ข้างสังกะสี อากาศข้างล่างแบบเย็นนะพ่อ
อืม
ตัวกันหนาเวทีเรามันจะมีดึงสัญญาณกันตรงที่
พอลองเดิน
แอดมินยืนอยู่มันก็จะดึงสัญญาณครับพี่น้อง
มีล้ำถวายบ่เนี่ย
เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับว่าเป็นอย่างช่วงอุ๋งอิ๋งช่วงพ่อโจนี่เป็นอย่างขึ้นจะเริ่มสะดุด
ถวายจากกำลังจะเลิก
อันนี้คืออธิบายพี่น้องได้ฟังนะฮะ
เราต้องรอให้ท่านรำถวายเสร็จก่อนแล้วค่อยไปที่ซาวเพราะว่าอาจารย์นักดนตรีไป เล่นให้ท่านรำ ก็บอกให้หลับไปนั่นสลับ สงสัยพี่ๆยางบ่ทันได้หอดคันเพิ่นยางหอดแล้วเพิ่นอาจจะเอิ้นเข้าก็ได้เด้
<laughs> ลำถวาย 1 ทุ่มเตี่ย
อาทิตย์ เฮ้อเออ
เออเออ
เออ
เออเออป้วนป้วน
แม่บีต้องเออนะ พูดพูดพูด พูดเยอะๆพูดเยอะๆ
<laughs>
ปลาบ่ปลาโปง
ปลาโป่งบ่ <laughs>
มันหอมมันหอมมันหอมมือกันอีกแล้วเตี๋ย
เออถ้าเบิ่งคลิปเด็ดเด้อ
โอ้ ย
รอชมได้ที่ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิงค่ะ
กำลังหัวไหม แต่ละมือแต่ละเดย์
<laughs>
หวานจนอุ้งอิงสิเป็นเบาหวานแล้ว
หัวจนเมีย เขินจนเมีย
ย่างไปทั้งฝั่งกัน ตรงไป แมนจ้ะเราลงไปอีก
จำได้แล้ว
เคยมาแล้ว รอบ ไปด้านข้างหรือจะไปด้านใน
อ๋อเราไม่มีสิทธิ์ขี่รถมาหลังเลย
ไปด้านข้างก็ได้
เราต้องเดินมาอย่างเดียว
ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอ ล่วงหน้านะ
ไปเลย
มองกันแบบนี้ นี่หลาน้อย
ตอนนี้นะครับก็กำลังเดินทาง เข้าหลังเวทีนะครับ กำลังต่อขบวนถอยรถบรรทุกปูนนะครับ
ระวังเตียนั่นเด้อ
<laughs>
หัวขบวน
ระวังเตะล่มเด้
เตียนเขาตอกไว้ไหม ตอยังไง
ระวังนะเด้อแม่
ตีนบาดยับเลย
เล็บหลุดเลยนะ
ระวังสังกะสีเพิ่นเด้อ
เปิดแฟลชก่อน โยอะ
ไม่ต้องเดินต้องเดินเฉียงๆนิดนึง
เราไม่ได้เป็นคนซกโลกขนาดนั้นนะโย
เนี่ยกดแฟนให้ยังบาดเลย มันจะสิได้แจ้งๆ
เออเขาเปิดแล้ว โอ้
ปึ๊บ
<laughs>
เออแจ้งแล้วว่ะ
เปิดไฟไปเลยพร้อม เปิดไฟสองทางพร้อม เสีย <laughs> เส้นทางนี่เสี่ยงมากค่ะ เสี่ยงกี่ของอัน ลักยึดสังกะสีนี่แหละไม่ได้เสี่ยง
โครมบัดเลย
อันนี้คือสีขาวใส่เนาะ
เพิ่นยืนถ่ายที่เวทีน่ะว่าหันเห็นอยู่
<laughs> ป๊าดเพิ่นคืออ้อมไก่แท้
อ้อมใหญ่โพด
เนาะ ป๊าด
ถึงแล้ว
กำลังเดินทางมาถึงครึ่งทางนะครับ
พูดน่ะ เพิ่นยืนถ่ายอยู่น่ะ
อายิด
ที่เวทีนี่
งอเฮ็ดจังได๋เฮาจังสิลงได้ล่ะบัดนี้
นี่เด้มองทางลงค่อยๆลงเด้อ
คอยๆเด้อลูก
ครับ
เอ้ย
เทื่อเดียวเท่านั้น
โอ้โห
สียางอีกเทื่อเดียวเท่านั้น
<laughs> อีกแค่นึงบัตรกลับเด้อ
ใจโพด
เขามีรถรับส่งไหมอ่ะ
เออ
มีรถมอเตอร์ไซค์ ด้วยนะเอาของไปเก็บก่อน
สิได้อันเหมารถกลับดอกค่ะกลับ มาบ่ไหว มีรถรับเหมาป่ะจ้าค่ะกลับเหมารถกลับนะจ้า
พอนี่ก่อนก็เด็กหน่อยยี่หลี
ซ้ำผู้หญิงผู้เดียว
อุ๊ย ฉาบกำลังฉาบอยู่เหรอลูก
กำลังทำการก่อสร้างหน้าค่ะ
<laughs>
แม่ฝากกับพ่อยอบบอกว่าเป็นเคล็ดลับ
เคล็ดลับนางฟ้าเหรอ สวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เตรียมตัวไปล้ำดิจ้ะ ล้ำถวายค่ะฟาด ย่างไปฮอดทั้งหนาพุ่น ไกลมาก หอบ ถึงกับหอบ เมื่อมาถึง
ขากลับเหมารถกลับบ่เนี่ย
เออ เหมารถเนี่ย